อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อกันสาดถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ สี่ทริคดีๆเลือกซื้อกันสาดพับเก็บได้จากกันสาดรูฟี่ค่ะ ปัจจุบันนะคะลูกค้าก็คงจะสังเกตเห็นได้ว่ามีกันสาดหลากหลายรูปแบบให้คุณลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็นกันสาดแบบพับเก็บได้ หรือว่ากันสาดแบบติดถาวร แต่ว่าวันนี้นะคะรูฟี่เนื่องจากว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกันสาดแบบพับเก็บได้ ก็จะมาบอกเคล็ดลับให้คุณลูกค้าเห็นถึงความแตกต่าง และในความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านของราคาที่คุณลูกค้าเห็น ก็บ่งบอกถึงความคุ้มค่าที่คุณลูกค้าจะได้ตามไปด้วย วันนี้เรามี สี่ ข้อหลักๆ ที่จะให้คุณลูกค้าดูในการตัดสินใจเลือกซื้อกันสาดค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องสีของตัวโครงกันสาดค่ะ ปัจจุบันนะคะที่เราจะเห็นได้บ่อยๆเนี่ยก็จะมีอยู่สองสีด้วยกันค่ะ คือโครงสีเงินและโครงสีขาว ซึ่งทั้งสองโครงเนี่ยก็จะทำมาจากอลูมิเนียมทั้งคู่นะคะ แต่ความแตกต่างก็คือตัวสีขาวเนี่ยจะผ่านการพ่นอบขาวมาก่อน เพื่อเพิ่มความคงทน แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวกันสาดค่ะ ซึ่งลูฟี่นะคะก็เลือกใช้โครงสีขาวทั้งหมด เพื่อให้ตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นค่ะ จุดที่สองนะคะก็คือตัว bracket หรือว่าตัวยึดโครงสร้างกันสาดนั่นเองค่ะ ซึ่งที่ร้านของเรานะคะมีให้เลือกอยู่สองแบบก็คือแบบคลาสสิกและ Flexi ค่ะ ซึ่งแบบตัวคลาสสิกนะคะก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวโครงยึดจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเปลือย หรือเหมือนเป็นแนวสไตล์ loft ค่ะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับบ้านที่ไม่ได้ต้องการเน้นความสวยงามมากนัก แต่ว่าต้องการเน้นในรูปแบบของการใช้งานจริงนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจะต้องค่อนข้างมั่นใจในขนาดความกว้างและความยาวของหน้างาน เพราะว่าเจ้าตัวนี้จะไม่สามารถปรับเปลี่ยนตามความกว้างของหน้างานได้ จะยึดไปกับตัวบ้านเลย ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อระวังนิดนึงนะคะ ส่วนอีกตัวนึงค่ะ รุ่นที่สองตัว Flexi นะคะ อันนี้จะเป็นข้อที่ยึดอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูเห็นเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้ทำให้คุณภาพน้อยลงเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สมกับชื่อคำว่า Flexi เพราะว่ามีความยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้จะสามารถเลื่อนไปตาม ความกว้างหรือว่าความยาวของหน้างานได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ก็จะเหมาะกับบ้านที่ค่อนข้างเน้นความสวยงาม หรือว่าต้องการความยืดหยุ่นเป็นหลักนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าร้านกาแฟร้านอาหารก็จะนิยมใช้เป็นตัวนี้ค่ะ จุดที่สามนะคะก็คือตัว torsion bar หรือว่าแกนเหล็ก support ตัวกันสาดนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัว torsion bar นี้นะคะ จะไม่มีในรุ่นของตัวคลาสสิกแต่ว่าจะมีอยู่ในรุ่นของตัว Flexi ค่ะและทำหน้าที่อยู่สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกนะคะ ใช้ร่วมงานกับตัว bracket เพื่อใช้ยึดติดตั้งตัวโครงสร้าง และส่วนที่สองนะคะ ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวแกนเหล็ก เพื่อทำให้โครงสร้างมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้นะคะ ที่เคยบอกไปแล้วว่าตัว Flexi จะค่อนข้างยืดหยุ่นก็จะเหมาะกับตัวหน้างานที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของความกว้าง เจ้าตัวนี้ก็จะสามารถขยับได้นะคะ แล้วก็เกาะติดกับตัว torsion bar ทำให้ตัวหน้างานมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ จุดที่สี่นะคะก็คือเรื่องของผ้านั่นเองค่ะ ที่พบเห็นใช้กันบ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน แบบแรกค่ะคือผ้าแบบคูนิลอนนะคะ จะมีลักษณะมันวาวคล้ายๆกับตัวพลาสติกแบบนี้ค่ะ ส่วนแบบที่สองและสามนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแบบโพลีเอสเตอร์นะคะ เจ้าโพลีเอสเตอร์เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นผ้าค่ะ แต่ถ้าจับดูเนี่ยก็จะยังมีความแข็งอยู่นะคะ ส่วนแบบที่สามก็จะเป็นผ้าแบบอะคริลิกค่ะ ซึ่งผ้าทั้งสองแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามีความแตกต่างกันยังไง แต่ถ้าเกิดว่าได้มาสัมผัสแล้วนะคะ จะรู้ว่าตัวโพลีเอสเตอร์เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างแข็งกว่าเล็กน้อย ส่วนตัวอะคริลิกเนี่ยก็จะมีความนิ่มแล้วก็ให้ความ smooth มากกว่า เพราะว่าผ้าตัวนี้เนี่ยจะมีการทอสีตั้งแต่ตัวเส้นใยทำให้คุณภาพเนี่ยจะคงทนกว่าตัวอื่น ที่ Roofie นะคะ เรามีผ้าให้เลือกอยู่สองแบบ ก็คือตัวโพลีเอสเตอร์และแบบอะคริลิกค่ะซึ่งตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ความต้องการของคุณลูกค้าค่ะว่าอยากได้อายุการใช้งานแบบไหน ถ้าต้องการผ้าที่ยืดอายุการใช้งานคงทน เราก็จะแนะนำให้ไปเป็นตัวอะคริลิกค่ะ เพราะว่าตัวอะคริลิกนั้น อันนี้เรานำเข้ามาจากสเปนเลยนะคะ อายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็ช่วยลดการซีดจางของตัวผ้ามากขึ้นด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ความต้องการของคุณลูกค้าและงบประมาณว่าเราต้องการใช้ผ้าแบบไหน แต่ทุกประเภทนี้ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ทั้งหมดค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริคสี่ข้อสำหรับเลือกซื้อกันสาดพับเก็บได้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนต้องการปรึกษาหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ช่องทางเหล่านี้ค่ะ